แฟนคลับ แฟนคลับใหม่ไหมคะ
ค่ะ
แฟนคลับใหม่ใช่ไหมคะ
เป็นแฟนคลับใหม่ค่ะ
อ๋อเพิ่งมาตามน้องครั้งแรกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณพี่ตามคุณน้องนานหรือยังคะ
เออ
อย่าคิดนานตามอายุค่ะ
เออ
ดูตาดูตาดูตา อย่าคิดนานตามอายุนะคะ พี่ตุ้มน่ารักมากเดี๋ยวพี่ตุ้มจะลงได้ยัง ลงได้ยัง
ลงอะไร
ไอ้90 นาทีลงได้ยัง
<laughs> ยังกำลังโหลด
พี่ตุ้มบอกว่าโอ้โหไม่ไหวพี่ลงรวดเดียวเลย90 นาทีเลยพี่ตุ้มก็ถ่ายแบบเก็บเล็กเก็บน้อย5 นาที10 นาทีอะไรเรื่อยไปนะคะแล้วพี่ตุ้มก็บอกว่า
เรื่อยไปเรื่อยเปื่อย
เดี๋ยวพี่ลงทีเดียวเลย90 นาทีเลยหนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลงไปสปอตก่อนดีกว่าเพราะว่ายิ่งนานนะคะ90 นาทีนานมาก อัพโหลดนานมากเลยพี่ตุ้มอัพมาตั้งนานกี่นาทีชั่วโมงไหม
แบตหมด
เอาแบตหมดโอ้โห
อัพใหม่
อัพตอนนี้เหรอ เอาแบตไหม
<laughs> มีแต่แบบลืมดูไงตอนมันหมด
ตอนเนี้ยดับอีกแล้วเหรอ
มันจะเสร็จ ไม่ตอนนี้ชาร์จอยู่แล้วก็โหลด
อ๋อตอนนี้ชาร์จแล้วอ๋อ
อีตอนมันจะเสร็จแต่ลืมดู
เรา
ว่าแบตมันหมดด้วยไอ้แบตจะหมดจะเสร็จอยู่แล้วเสียดาย
อุ้ย ขอบคุณค่ะเพราะของหนูก็ตัวแดงเหมือนกันเลยเดี๋ยว
เออเอาเร็ว
นะไปหาโอ้ทำไมแบบไม่เข้านี่มีติดนิดเดียว
โอเคครับมองกล้องครับหนึ่งสองสาม รูปหนึ่งครับ หนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
ครับสำหรับท่านที่มาแล้วนะครับก็ขอเชิญนะครับเข้าสู่ตัวอาคารนะครับ พนักงานต้อนรับ อ๋อเดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับใครที่มีหน้าที่ดูแลเรื่องโต๊ะนะครับพาแขกไปประจำที่ของท่านได้เลยนะครับแล้วก็ ท่านผู้เกียรติขอเชิญนะครับเข้าสู่ด้านในตอนนี้อาจจะล่าช้านิดนะครับพอเสร็จพิธีด้านในจะไปอะไรต่างๆเนี่ย กุ้ง ฮัลโหล
ไม่มีสิ ยุ้ยยุ้ย
คุณต้นนั่งจองที่มา บรรยากาศนะคะ
แก้ว
ใช่จะได้ที่ไหนใช่จะไปเที่ยวบ้าน
ตัวกี่วันว่าถามหาตัวเล็กไปไหน ไปนะคะ ก็ต้องไปนะคะคุณแม่
อุ้ยเรานั่งไหนเนาะ
ยัง
ไม่สะดวกเลยค่ะ จะทำยังไง
เฮ้ย พอรูปเหรอ
อะไร
เอาเท่าไหร่อ่ะ
ไอ้เหี้ย ไม่ต้องมาถามกู
เดี๋ยว
อะไร
พวกมึงหยุดกันทำไมเนี่ย
มึงเป็นอะไร
กูกับเจเขาเนี่ยชอบเต้น
ขอโทษทีผมไม่รู้
เออไม่เป็นไร
ชอบเต้นเหรอแม่
ชอบเต้นแม่ก็ชอบเต้น
งั้นแม่เต้นเลยอ่ะ
อ่ะดนตรีมา
ดนตรีไม่ต้องเต้นสดๆ เต้นแบบไม่มีดนตรีดูสิมึงกับแม่
แม่ครับ อย่าให้น้อยหน้านะ ใครอยากผมดูกับแม่เต้นขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ใจเย็น
พี่เขาถือน้อง
อ่ะแม่1 2 3แม่เอาแม่ เดี๋ยวพอเถอะกูเหนื่อยแทนแม่แล้วเนี่ย
ตบมือดังให้แม่เลยครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับแม่
เอาขึ้นมาก่อนอื่นสวัสดีเป็นทางการก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือที่มอบให้แก่พวกเราทีมงานตลกหลินสกอร์เปียน
ครับผม
ใครตบมือเรางวดหน้าถูกลอตเตอรี่30 ล้านทุกท่านครับผม
ใจเย็นใจเย็น
อะไร
งวดที่แล้วยังไม่เคลียร์เลย
รอกันสิคุณงวดชนงวด วันนี้ก็เป็นงานอุปสมบท
อดผสมบุตร
อุปสมบทนี่แหละ
ไม่ได้ทำลูกไง
ของน้องซันเนี่ยแหละนะครับครับพรุ่งนี้เราก็เข้าสู่ร่มกาสาวพัส
ครับผม วันนี้เป็นนาคพรุ่งนี้ก็ไม่ได้เป็นคนแล้ว
เป็นไรล่ะ
พระ
นี่ลูกผู้ชายเรา
เขาบอกว่าคนเราเนี่ยเกิดมาเป็นลูกผู้ชายนี่จะดีใจอยู่4 วัน
4 วัน
ใช่
วันแรก
วันแรกวันที่คุณแม่เจ็บปวด
วันอะไรวะ
เอ้าวันเกิดไงทำไมแม่คลอดมึงออกมาแม่มึงนั่งยิ้มล่าเริงเลย
วันที่สอง
วันที่สองนี่คือวันที่บวชทดแทนพระคุณพ่อแม่
คือวันนี้
ใช่
วันที่สาม
ได้รับใช้ชาติ
เป็นทหาร
เป็นทหารวันที่สี่นี่ลูกผู้ชายจะดีใจมากที่สุด
วันไหน
วันเมียบอกเลิก
เมียบอกเลิกจะไปดีใจไงคุณ
เชื่อกูเถอะเมียเรานี่ดีเหมือนเข้าตำรา แก่ง่ายตายยากกินจุอยู่เหมือนหมานอนตะแคงและนมแห้งแตกลายงา งานเป็นของเราเงินเป็นของมันกลับบ้านพูดอยู่คำเนี้ย
พูดว่า
เอาเงินกูมา
เมียเนี่ยนะ บรรยากาศนี้ฟังเพลงลูกทุ่งสักเพลงไม่เอาดีกว่าชอบเพลงที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ใน TikTok ชื่อเพลงอะไร
ไอ้เจ๋งอยากฟังเพลงอะไร
ของอะไรใน TikTok อะไรที่มันภาพถ่ายอะไร
ภาพถ่าย
ปิ๊กสุรินทร์
ปิ๊กสุรินทร์
ใครร้องได้
เงาเสียงเลย
ใคร
บาง
เอาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ต้องมาถามกูเอาเท่าไหร่มึงร้องได้ไหมปิ๊กสุรินทร์
กับเล็กสเลน
ภาพถ่าย
ได้ครับ
จัดไป
มิวสิก สวัสดีจ้า รักทุกคนเลยนะจ๊ะ
ใครอ่ะ
เสียงเบิร์ดธงชัย
เขาร้องได้เลยเสียง
ลองดู ฉันไม่รู้จะเริ่มที่ไหนดี ฉันไม่รู้จะไปทางไหนดีให้มันลบภาพเธอคนนี้ ไป จากใจ จะกินจะเดินจะนอนก็ไม่หาย ฉันไม่รู้จะออกไปที่ไหน ให้มันลบเรื่องราวร้ายจากใจสักที
เอาเสียงพี่แอ๊ดคาราบาว
มองไป ภาพถ่าย ฉากสุดท้ายถ่ายคู่กันพี่น้อง
แบ็คแพ็ค
เสียงนั้นมีแต่จะร้องไห้
อูธนาธร
สีแดงที่เราซื้อใส่คู่กัน
เต๋าสมชาย
น้ำตาฉัน
ติ๊กชีโร่